ที่ค่ายสีหราชเดโชชัยอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นผู้สื่อข่าวรายงานว่าด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศขณะนี้ทำให้การบริจาคโลหิตของประชาชนลดลงซึ่งทางศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยได้เชิญชวนประชาชนร่วมบริจาคโลหิตไว้เป็นคลังในการรักษาต่อไปในส่วนของกรมทหารราบที่แปดตระหนักเห็นถึงความสำคัญของการสำรองโลหิตให้เพียงพอต่อการรักษาผู้ป่วยเพื่อให้มีโลหิตสำรองอย่างต่อเนื่องเพราะประชาชนไม่สะดวกในการออกมาบริจาคโลหิตเนื่องด้วยสถานการณ์การระบาดถือเป็นภัยพิบัติอย่างหนึ่งทหารต้องเสียสละตามนโยบายของพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกที่ได้มอบหมายให้หน่วยงานทั่วประเทศเชิญชวนกำลังพลจิตอาสาและครอบครัวและประชาชนร่วมบริจาคโลหิตกับสถานพยาบาลในแต่ละจังหวัดซึ่งถือว่าเป็นการดูแลและช่วยสังคมในระยะเวลานี้เพื่อเป็นโลหิตสำรองใช้ในยามจำเป็นต่อไปกรมทหารราบที่แปดจึงขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนประชาชนจิตอาสาในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นผู้ที่มีสุขภาพดีร่วมบริจาคโลหิตเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยที่ต้องการโลหิตในการรักษาภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ประชาชนและจิตอาสาร่วมบริจาคโลหิตในโครงการจิตอาสาร่วมบริจาคโลหิตเพื่อชาติหลังพบยุคโควิดคลังเลือดขาดแคลนหนักซึ่งยังมีผู้เจ็บป่วยต้องการโลหิตอยู่เป็นจำนวนมากซึ่งสามารถร่วมบริจาคโลหิตได้ณสถานพยาบาลหรือโรงพยาบาลใกล้บ้านได้ทั่วประเทศ
อย่างนี้ก็ภาคภูมิใจครับ ดีใจครับ ที่ อย่างน้อยก็ได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันครับ ที่มาบริจาคเลือด
ก่อนที่ปลดประจำการก็รู้สึกดีใจด้วยครับ ที่ได้บริจาคโลหิตครับ รู้สึกดีใจครับ ที่ได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนด้วยครับ
สวัสดีค่ะ เนื่องจากสถานการณ์ขาดแคลนโลหิตทั่วประเทศนะคะ ก็ทุกครั้งที่เราขาดแคลนโลหิต เอ่อเราจะได้รับการช่วยเหลือจากกำลังพลมาร่วมบริจาคโลหิตนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณกองทัพบกนะคะ โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ ซึ่งต้องขอขอบคุณกรมทหารราบที่ แปด ที่มาร่วมบริจาคโลหิตกับเราสม่ำเสมอนะคะ อีกทั้งยังได้มีการจัดนำกำลังพลไปร่วมบริจาคที่ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ หก จังหวัดขอนแก่นเป็นประจำด้วยค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้ต้องขอขอบพระคุณพันเอกณรงค์วิชยานวรวุฒินะคะ ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ แปด ที่ท่านให้การสนับสนุน พร้อมนำกำลังพลมาร่วมบริจาคโลหิตอย่างต่อเนื่องค่ะ แล้วก็วันนี้เป็นโอกาสอันดีนะคะ ที่น้องๆที่น้องๆทหารที่จะปลดประจำการนะคะ ได้ร่วมมีโอกาสทำบุญบริจาคโลหิตช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่กำลังรอการรับการรักษาด้วยค่ะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ